สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มื้อนี้หนูหินกับคุณสุพรรณนะคะ ก็มีเวลาว่างแล้วก็จะมาทำ เห็นมันมีบักเขือแจ้อยู่ บักเขือแจ้บ้าน ถ้าภาษาอีสานบ้านเฮาก็บักเขือขื่นนะคะ มันมีอยู่ในสวน หนูหินกับคุณสุพรรณก็เลยอยากกินซ่าบักเขือแจ้นะคะ หรือซ่าบักเขือขื่นเฮา เดี๋ยวหนูหินก็จะไปเก็บบักเขือแจ้ก่อน หรือบักเขือขื่น มันก็มีบ่หลายหรอกค่ะ ถ้าเฮ็ดกินก็สิได้สักถ้วยหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวหนูหินขอเวลาเก็บแป๊บหนึ่ง ตอนนี้มันก็มีอยู่ประมาณสองต้น ต้นหนึ่งก็หน่วยน้อยๆ หนูหินก็เก็บ เพียรเก็บไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวอีกต้นหนึ่งก็จะใหญ่แน่อยู่ คุณสุพรรณบอกว่าบ่ต้องเอาไปหลาย เดี๋ยวเฮากินบ่หมด แต่ว่าหนูหินชอบเนาะค่ะ เมนูนี้หนูก็น่าสิกินหมดอยู่ นี่ต้นนี้หน่วยใหญ่ อันนี้ก็อยู่ในบ้านนะคะ ปลูกเอง สิว่าปลูกก็บ่แม่นดอก เพิ่นเกิดเองในธรรมชาติเพิ่นนั่นน่ะ หน่วย ไอ้เม็ดมันหล่นเนาะ มันก็เกิดเอง บาดนี้มันใหญ่ขึ้นมา เฮาก็อาศัยกินมัน เดี๋ยวหนูหินก็ต้องไปหาเครื่องเคียงต่อไป คุณสุพรรณบอกว่า ซ่าบักเขือแจ้ต้องมีตะไคร้นำนะ ภาษาเหนือเพิ่นฮ้องจะไคร้เนาะ เก็บตะไคร้กัน เอาสักสามสี่หัว คุณสุพรรณว่าสามสี่หัวก็พอแล้ว เดี๋ยวเฮาเอาไปสักสามสี่หัว หนูหินก็ฮ้อนก็ฮ้อนก็คันก็คันเนาะค่ะเนาะ ใส่เสื้อแขนสั้น พอดีแต่งตัวแบบสบายๆ ไปหน่อยในการทำกับข้าว แต่ก็บ่เป็นหยังก็สบายนะคะ เพราะว่าในบ้านเฮาบ่มีสารพิษบ่มีหยัง หนูหินก็เก็บเรียบร้อย เดี๋ยวจะขอเวลาแวะเบิ่งกบน้อยเนาะค่ะ ฮวก หนูหินเพาะฮวกไว้ ได้สองมื้อละ เริ่มแตกเป็นตัวแล้วนะคะ ไปเห็นบักถั่วยายอีก ก็เก็บบักถั่วคุณยายเพิ่นปลูกไว้เนาะค่ะ ไปเผื่อมีหยังกินกับ คุณสุพรรณก็เดินตามมา หนูหินเดินไป หนูหินก็พร้อมแล้วว่า คุณสุพรรณมีหยังอีก ข่าเด้อ คุณสุพรรณบอกว่าเดี๋ยวเฮาไปขุดข่ากัน โอเค เดี๋ยวเฮาเตรียมขุดข่ากับหอม ไปเอาหอมป้อมเป้อ คุณสุพรรณเพิ่นก็นั่งขุดข่า ข่าก็มีหลายกออยู่เด้อค่ะ แต่ว่ากอนี้มีหัวเดียว มีอยู่ต้นเดียวก็ขุด คุณสุพรรณเพิ่นก็ขุดขุด เพิ่นก็งัดเบิดแฮง แต่ว่ามีหัวหน่อยเดียว เอาเสียมสับออกเนาะ โอ้ย เสียมก็คมคม เป็นตาเอ็นดูพะโล้พุ้น เสียมก็คมขนาดเลย
ลำไย
คุณสุพรรณ บักยงชิดเฮาก็เป็นหลายอยู่เด้ เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่เด้อนี่เด้อ เริ่มไข่ใหญ่แล้ว เดี๋ยวมันจะสุกก่อนเนี่ย
คือส้มมันเก็บหน่อย ต้นผงชูรสนี่ เนี่ย ในห้าง
ต้นหยังนะ
ในห้างผงชูรสเนี่ย
ต้นผงชูรส ไชยา
เออ ต้นไชยา
ยอดงามอะ
ตัดออกเลย ต้นยอดเมาอะ
เออ คุณสุพรรณ ยอดเมากำลังออก เดี๋ยวเฮาแกงเห็ดเนาะ เห็ดที่ฟรีซไว้ อันนี้ต้นเมา เมาป่าเนาะ อันนี้ยอดมันเอาไปแกงใส่เห็ดเด้อจ้ะ นี่หมากพลู หมากพลู อันนี้ผักแค
มีทุกอย่างเนี่ยที่สวนอะ
ทุกอย่างนี่ก็มีที่ในสวนนี่ก็มีทุกอย่างเลยเด้อจ้ะผักกลางหญ้าอันนี้ตูน เดี๋ยวสักมื้อเดี๋ยวหนูเห็นกับคุณสุพรรณจะแกงตูนให้เบิ่ง
ชยามีราคาได้ในห้างกำ20
โอ้ในห้างกำ20
กำนิดเดียว
บาทเด้อนี่ค่ะผักชะยานี่เด้อ อันนี้ต้นยา เป็นยา ชั้นดีในการพวกขับ ตกขาวเกี่ยวกับมดลูกเด้อจ้ะ โอ้โห ดอกจอก ดอกจอก ดอกกุหลาบกำลังงามเลย เยอะแยะ ดอกบัว อันนี้ก็ ไอ้ พญานาคของหนูหิน สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ หลังจากที่คุณสุพรรณกับหนูหินชื่นชมสวนในบ้านแล้ว หนูหินก็เลยมาเก็บหอมปอมเปอร์หรือว่าหอมเปรย์หรือว่าหอมฝรั่งผักชีฝรั่งเนาะค่ะ เอาไปใส่มันต้องมีเครื่องเคียงคือผักชีฝรั่งตัวหนูหินก็มา ปิดขวนมันมาเด็ดขวนมันออกให้เรียบร้อยเนาะค่ะ เดี๋ยวคุณสุพรรณต่อไปคุณสุพรรณมันก็สิทำหน้าที่หั่นต่อไป บักเขือแจ้ หนูหินปิดขวนแล้วคุณสุพรรณเพิ่นก็มาหั่นการหั่นเราต้องซอยบางๆเนาะค่ะ เอาทั้งเม็ดทั้งหน่วยทั้งเนื้อเอาหมดหน่วยมันเลยว่าจั่งซั้นซะ แต่ว่าเราต้องหั่นบางๆเวลาน่ะมันกินมันจะเข้าเนื้อเข้าพริกเข้าเกลือเข้าขิงนะคะเนาะ หลังจากหั่นแล้วเราต้องเอาเกลือมาขยำๆนะคะ มาคั้นน้ำหืนน้ำคืนมันออกเนาะค่ะ แล้วก็ล้างล้างล้างมาแล้วก็มาแช่น้ำไว้คุณสุพรรณหลังจากนั้นเพิ่นก็เตรียมตะไคร้ หั่นตะไคร้ไว้ เพื่อที่จะมาตำเป็นเครื่องเคียงนะคะ ตะไคร้ข่าที่คุณสุพรรณไปขุดมานะคะเราต้องหั่นบางๆนะคะเพื่อง่ายในการตำ มันจะเข้าเนื้อนะคะ แล้วก็มีพริกจีนะคะพริกจีคุณสุพรรณเพิ่นจีไว้ตั้งแต่เช้าแล้วพริกจีกับกระเทียม กระเทียมเราสิใส่เป็นกระเทียมไทยหรือกระเทียมจีนก็ได้เนาะค่ะแล้วแต่เราสะดวกเนาะค่ะเนาะ หนูหินตอนนี้หนูหินก็ใส่เป็นกระเทียมจีนได้เนื้อดีนะคะ หลังจากนั้นคุณสุพรรณเพิ่นก็ตำโขลกให้มันละเอียด เมื่อโขลกละเอียดแล้วคุณสุพรรณเพิ่นก็โคเละโคเละจะเอาไปโคเละโคเละกับ เนื้อ บักเขือแจ้นะคะ หรือบักเขือขื่นเฮา เพิ่นบอกว่าขูดขูดออกให้มันหมดๆดีๆ เนื้อ จะว่าตำละเอียดก็บ่ละเอียดเนาะค่ะจะว่าหยาบก็บ่หยาบเอาพอประมาณหนึ่ง เฮาตำแล้วเฮาก็ขวด ขวด ขวดออกจากครกให้แหละหมด ขวด ขวดออกจากครกหมดแล้ว คุณสุภาพว่าปรุงเครื่องปรุงก่อน เอาผงนัวใส่ก่อนอันดับแรกเลยเพื่อความอร่อยนะคะ คุณสุพรรณเพิ่นก็โคเละ โคเละ โคเละ โคเละอย่างดีเลย เพิ่นว่าจะใดก็แซ่บละ เฮาใส่ผงนัวเข้าไปก่อนแล้วเนาะค่ะ นำร่องไปละ หลังจากนั้นคุณสุพรรณบอกว่า เดี๋ยวเด้อ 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 ยังบ่หมดเตี่ย ของสำคัญของจำเป็นที่สุดก็คือน้ำปู น้ำปูแท้ 100% จากบ้านสวนสุพรรณฟาร์มเด้อค่ะ อันนี้หนูหินกับคุณสุพรรณเป็นคนเคี่ยวเอง เก็บเอง เก็บปูจากสวน จากท่งนา มาเคี่ยวมานี่เอง ทั้งมัน ทั้งเงา ทั้งแน่น เนื้อละเอียดมากๆ บ่มีน้ำขึ้นมาเลย อันนี้ประมาณเกือบ 7-8 เดือนแล้วเด้อค่ะ กระปุกนี่ที่เก็บไว้ก็แกะใหม่ทันทีเลย กระปุกนี่อยู่ที่น้ำหนักที่ประมาณครึ่งกิโล ถ้าหนูหินจำบ่ผิดนะคะ แต่ราคาหนูหินจำหน่ายเด้อค่ะ บ้านสวนสุพรรณฟาร์มเพิ่นจำหน่ายน้ำปูนำ กระปุกนี่อยู่ที่ราคา 250 บาทค่ะ กระปุกน้อยก็มีเด้อค่ะ กระปุกน้อยอยู่ที่ราคา 25 บาท ประมาณ 75 กรัม คุณสุพรรณเพิ่นก็โคเละ โคเละ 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 เต็มที่เลย เพิ่นบอกว่าบี้ บี้ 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 บี้น้ำปูให้มันแตกๆ เริ่มดำละ บักเขือแจ้เฮาก็ดำละ หลังจากนั้นก็ใส่หอมเปรย์หรือหอมป้อมเปอร์ ภาษาเหนือเพิ่นหอมป้อมเปอร์ หอมเปรย์หรือผักชีฝรั่งเนาะค่ะ เฮ็ดให้มันหอม คุณสุพรรณว่าบ่นัว บ่นัว เอาน้ำปลาร้าต้มมาใส่หน่อยหนึ่ง โอเคค่ะ จัดไปน้ำปลาร้าต้ม 1 ช้อนเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นพอแล้ว คุณสุพรรณว่าแซ่บแน่นอน แซ่บแน่นอน ลำ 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 เพิ่นว่า ภาษาเหนือเพิ่นฮ้องว่าลำ ลำ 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 แน่นอนเลย หลังจากนั้นก็โรยหน้าด้วยตะไคร้ซอย เพื่อให้มันมีเท็กเจอร์เนาะค่ะ หรือว่ารสสัมผัสของเนื้อตะไคร้หน่อยหนึ่ง แซ่บ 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 เพิ่นว่าเดี๋ยวจัดใส่จานเลยเด้อเฮา โอเคค่ะ นี่ก็เรียบร้อยแล้ว ซ่าบักเขือแจ้เนาะค่ะ ภาคเหนือ ภาคเหนือเพิ่นซ่าบักเขือแจ้กันจั่งซี้ โอ้ หน้าตาเป็นตาแซ่บขนาดเลย หนูหินก็มักมักเด้อค่ะ เมนูนี้